โอเค มา
มาพี่
โอ้
ร้อนมากกว่าจะได้
เป็นไง
กว่าจะได้คิวตัวเอง
โอ้โห
กว่าจะได้คิวตัวเอง
คือ อากาศมันร้อนมากนะวันนี้เนาะ
เขาเรียกว่า ครับ
ร้อนแล้วก็เรามาขี่ช่วงบ่ายด้วยก็เลยแบบยิ่งแบบโอ้โห
อืม
บอกเลยว่า
แล้วอุ
สุด
คือลงไปขี่ตอนขี่ไม่เป็นไร
ๆอ่า
แต่พอออกมาแล้วอ่ะ
นั่นแหละ
มันเหนื่อย
โอ้โห จริงๆอ่ะกะว่าจะเบรกสักสิบนาทีก่อนนะแต่ด้วยความที่ว่าถ้าเบรกแล้วเนี่ยเราจะไม่อัดคลิปอ่าจะไม่ได้คุยกันนะครับไม่มีเวลา
นะครับหายใจแทบไม่ทัน ยังไม่ได้คุย อืม
ก็เลยต้องรีบมาบอกกันซะก่อน
เมื่อ อี พี อี พี แรกบอกไปแล้วว่า
อ่าฮะ
เราจะมาขี่ในวันนี้
อ่าฮะ
ดูอะพูดเหนื่อยมากเลย
<laughs> ก็เมื่อกี้
มาฟีลลิ่งในท่านั่งกันเลยดีกว่าพี่ไม่ยาวแล้ว
อ่า อ่าฮะ
ครับ
โอเค ก็
ในตำแหน่งท่านั่งเป็นไงบ้างพี่
ก็ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเก่านะรู้สึกเลยว่าแตกต่างจริงๆ
อืม
เพราะว่ามิติเนี่ยการที่อ่า เหมือนกับตำแหน่งแฮนด์สูงขึ้น
ครับ
นะเราไม่ต้องก้มแบบเหมือนกับตัวแรกตัวเก่านะครับแล้วก็มิติของตัวถังน้ำมันด้วย
ใช่ ใช่ ครับ
ที่พอ ค่อมแล้วมัน มันรู้สึกมันกระชับโดยอัตโนมัติเลยนะไม่สูงแล้วก็ทำให้ขี่รถง่ายขี่รถขี่ง่าย
มันทำให้ผมนึกถึงเวลาไปขี่ อาร์ วัน
อ่า
อารมณ์นั้นอ่ะคือเวลานั่งไปแล้วอ่ะ เราอ่ะจะกอดรถซึ่งเสมือนกับเราอ่ะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับตัวรถไปเลยใช่เหมือนอุ้มเลย
อ่า นะ แบบอุ้มไปเลยใช่ไหม อุ้มเลย
นะครับแต่ว่าอ่ะตัวเนี้ยมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะว่า
อือฮึ
ยามาฮ่าผมเชื่อว่ายามาฮ่าเขาก็ไม่ได้อยากให้คนขี่เมื่อยหรอก
อ่าฮะ
<laughs> เพราะว่าถ้าอยู่อย่างนั้นจริงๆนานๆนะเมื่อย
ใช่ใช่ ใช่
มันไม่ไหวนะครับ ในตำแหน่งท่านั่ง position ถือว่า มีการขยับมันทำให้เรารู้สึกว่า relax ได้เราไม่ได้
ใช่
นั่งอยู่อย่างนั้นตลอดเออเราขยับถอยหลังมาได้มีพื้นที่ให้เรา
อ่าฮะ ก็ ใช่ช่วงเบาะเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งตอนที่เราต้องขยับก้นเวลาเข้าโค้งมาขี่สนามนี่โค้งมันเยอะด้วย
อืม
โค้งซ้ายโค้งขวาโค้งซ้ายโค้งขวาเนี่ยใช่ไหม
อืมครับ
มันต้องขยับเยอะ
ครับ
พอขยับเยอะปุ๊บมันมีพื้นที่อย่างเงี้ย
ใช่
มันมันเราสึกสบาย
มันมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ตัวเราไม่ได้ถูกบล็อก
อ่า อ่า
นะครับอ่ะอย่าง อารมณ์ซ้อนท้ายยังไม่เคยนั่งเหมือนกัน
อ่า ตอนท้ายเดี๋ยวค่อยไปออกทริปกันแล้วค่อยว่า
นะครับ พักเท้า
อืม
เป็นไงบ้างพี่
ก็โดยตำแหน่งอ่าขี่ในสนามนะก็ไม่ถึงกับไม่ถึงกับมันชันมากไงมันยังถอยมาให้เราให้อารมณ์
ใช่
racing ได้ไงอ่า
ถูก ผมก็อารมณ์เดียวกับพี่คือ
อืม
พักเท้าเขายังมีอารมณ์ racing ที่จะถอยหลังมาให้เรานิดนึงมันไม่ได้แบบวางจนขาตั้งฉากขนาดนั้น
อ่าใช่ อ่าใช่
นะครับมันถอยมานิดนึงมันก็เลยทำให้รู้สึกเออ เออรถสปอร์ตมันก็อารมณ์เนี้ยคือแล้วไม่ต้องขี่ขี่ทางไกลมันก็ขี่ได้อย่างเงี้ย
นะมัน อ่า
นะครับ คราวนี้มาในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์มั่ง นี่คุยกันผิดตักจากเมื่อเช้ามากเมื่อเช้านี่แรปได้เนี่ย
ก็ <laughs> วี
นี่คุยเหนื่อยเลยเนี่ย
วีเอ นะครับ วี วี เอ ก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้ว
กำลังเครื่องยนต์ครับ
ก็คือมันก็ถือว่าในใน รถพิกัดเนี้ย
ครับ
ก็ถือว่า น่าจะ เต็มสุดอะ
ครับ
อ่าถ้าพูดถึงในรถพิกัดนี้นะ
ก็อย่าง อย่างที่ผมคาดไว้จริงๆอย่างเมื่อเช้าคือรอบต้นของเขาจะมาแบบนุ่มๆ
อ่า
นะครับแต่ถ้าหากต้องการเค้น
อืม
วันนี้ผมขี่รอบค่อนข้างสูง
อ่า
ผมเดินรอบ ห้าพัน รอบเนี่ยเดินออกเลยนะครับเดินออกเลยรถมันไปได้ รถมันแบบเครื่องนินลั่นเลยโอ้ แล้วผมก็พยายามใช้รอบสูง
อ่า
ตลอดนะครับซึ่งพอใช้รอบสูงเรา
คือ
เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเกียร์เรื่องเกียร์ก็มันมีมีมีความสอดคล้องได้ไม่ว่าเราจะใช้รอบเครื่องยนต์สูงหรือต่ำ
ใช่ อ่า แล้วจะบอกให้ว่าพอไปขี่จริงๆรอบสูงเนี่ยแล้วไปเจอตัว shifter เนี่ย
โอ้โหพี่
ตัว คือ
บอกเลย
ด้วยความที่ด้วยความที่เอ่อโค้งเนี่ยมันไม่ได้โค้งแล้วจบภายในเกียร์เดียวนะบางโค้งอ่ะ
ครับ
มันต้องต่อเกียร์
ครับ
ใช่ไหมฮะ อัดเกียร์สามไปกำลังลั่นโอ้เตะปึ้งขึ้นมาไปต่อได้เลยตรงนี้ถือว่าโอ้โหทำให้ขี่สนุกมาก
ได้ ครับ ขี่เพราะว่าเกียร์มันมีความต่อเนื่องให้เราเราไม่ต้องไปกังวลถ้าเป็นถ้าหากเป็นรถที่ไม่ใช่ตัวมี quick shift
อ่า
แค่คุณเหนี่ยวคลัตช์นิดนึงอ่ะรอบมันจะหล่นแล้วตรงเนี้ยถ้าคนขี่ถ้ามีทักษะในการขี่ในสนามเขาจะเกี่ยวนิดเดียว
อ่า ใช่ อ่า อ่า
นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ชินอย่างเงี้ยเราก็จะแบบดึงดึงเออกว่าจะดันนี่อีกรอบหล่นตุ๊บไปแล้วมันก็ต้องไล่รอบมันขึ้นมาใหม่แต่พอมี
กว่าจะดันขึ้นมาใหม่ <laughs> ใช่ไหม
quick shift เนี่ยมันก็ ต่อเกียร์ได้เลย
ใช่
คันเร่งไม่ต้องยกมันทำให้รถอ่ะถ้าขี่ในสนามรถมันจะเร็วขึ้นแล้วก็ ช่วงต่อเกียร์ของเขาอ่ะรถมันไม่มีอาการ
อ่า
นุ่มนวลมาก smooth มากถ้าใครเคยขี่รถที่มี quick shift อ่ะก็จะอารมณ์นั้นเลย
ใช่
นะครับจะยกเว้นก็เพียงแค่ต้อง change เกียร์ลงแค่นั้นเองนะครับ
อืม ใช่ตรงนี้ก็ เมื่อเช้าที่บอกไปนะครับก็ตอนแรกเข้าใจผิดนึกว่าใช้ได้ทั้งขึ้นทั้งลงปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่บอกว่าใช้ขึ้นอย่างเดียวนะครับ
ครับ ใช้ได้แค่ ขึ้นอย่างเดียวลงไม่ได้นะครับ
ตรงนี้ก็มีเหตุผลนะครับไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะทำได้แต่ว่าไม่ทำมาก็เพื่อความปลอดภัยเวลาใช้บนถนน
ถูก ครับ
นะครับเผื่อว่าบางทีตกตกใจอะไรไปเนี่ยใช่ไหมไปอยู่ในโค้งในโค้ง
ครับ แล้วก็ถ้าเกิดคนไม่ชินกับเรื่องคลิปมาโอกาสที่
อะไรอย่างเงี้ย อ่า
ความเสียหายของเครื่องยนต์มีสูงเออบอกอีกนิดนึง
ใช่
Quick Shift จะใช้ก็ต่อเมื่อรถที่มีความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรขึ้นไป
ใช่
นะครับตัวนี้จะถึงจะทำงานได้ดี
อ่า อ่าฮะ
ถามว่า พี่ซุปเมื่อเช้าเล่าให้ฟังบอกว่าต่ำๆก็ใช้ได้ก็มันก็ได้ครับแต่ว่าเราใช้ตามที่ช่างเขาแนะนำมาดีกว่าเพราะว่ามันหนึ่งมันจะคือในเรื่องของการถนอมเครื่องยนต์ให้
อ่า ใช่ครับ
ให้ให้อยู่กับเรานานๆใช่
คือ อย่าไปทำร้ายมันเยอะ นะ
ไม่ต้องทำร้ายเขาเยอะเราขี่ให้เขาสนุกนะครับวันนี้โช้คเดิมโช้คสองตัวช่วงล่างสองตัวผมดูแล้วไม่ต่างกัน
นะ อืม
ไม่ต่างกันจะต่างกันแค่กันเรื่องของของเกียร์ฟังก์ชันแค่นั้นเอง
อืม นี่แหละฟังก์ชันอ่าที่ที่ให้มานี่แหละ
นะครับ slipper clutch ดีนะครับเวลาผมสับเกียร์ลงมาเร็วๆวันนี้ผมขี่รอบรอบค่อนข้างสูง
อ่า อ่า
เวลา change เกียร์ลงมาเร็วๆเบรกเร็วๆโอ้ยรถมันไม่มีอาการพี่ถ้าเกิดรถไม่มี slipper clutch ไม่มีฟังก์ชันพวกนี้มานะมันต้องสู้
ใช่ แล้วก็มันมีอยู่นิดนึงสำหรับขี่สนามนะขี่สนามเวลาจังหวะที่เราเอ่อจิกเข้าโค้งอ่ะเบรกเข้าลึกๆอ่ะ
ครับ ครับ
คือตัวที่มี เอ บี เอส เนี่ยมันเราต้องเผื่อนิดนึง
ใช่ใช่ต้องเผื่อนิดนึงไม่งั้นมันจะไหลเข้าไป
นะครับเพราะ เพราะตอนแรกวันนี้เออพอเปลี่ยนรถอ่ะเข้าไปอ่ะ
ครับ
จุดเดิมไง
ครับ
โอ้โหเกือบเกือบล้นเหมือนกัน
ไม่เหมือนมาจุดเดิมแต่เบรกทำงานไม่เหมือนเดิม
ใช่เกือบล้นเหมือนกัน
นะ <laughs> ครับ
แต่
อ่า
แต่โดยรวมทั้งหมดเลยคือตัวตัวธรรมดาเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
แล้วก็ ขี่สนุก ครับ
ขี่สนุกแล้วนะ
ใช่
ตัวเนี้ยอย่างที่บอกอะพอมีฟังก์ชันเข้ามาเรื่อง quick shift เรื่องอะไรต่อมีอะไรเนี่ยยิ่งทำให้เราสนุกมากขึ้นอีก
ใช่ครับ
ก็โดยส่วนตัว บอกเลยว่า ผมไม่รู้สึกผิดหวังเลยครับกับตัวนี้อ่า
ครับขี่สนุกนะครับ อ่ะ เมื่อเช้าก็พูดเรื่องฟังก์ชันไปเรียบร้อยแล้วนี่ก็เป็น
อ่า
feeling ของเราทั้งสองคน
ใช่
นะครับที่เอามาพูดคุยกันในวันนี้
ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวไว้เราต้อง on road ทางยาว
อ่านะครับเดี๋ยวเราเอาไว้ถ้ามีโอกาสเราจะ
ๆจะได้อารมณ์ยังไง
ออนรถ
feeling ยังไงขี่แล้วเป็นยังไง
ครับ
นะครับ
นะครับก็ฝากติดตามเราสองคน Stop by Channel แล้วก็ Rider Focus นะครับ
ครับผม
พี่สันนี่น่าจะมีหลายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันไม่ว่าจะสัมภาษณ์นักแข่งด้วยอะไรด้วย
วัน อ่าฮะ
นะครับติดตามกันนะครับ
อ่า
สำหรับสายสปอร์ตไม่พลาดแน่
โอเค
กับ All New Yamaha R สิบห้า
Connected
Connected และ All New Yamaha R สิบห้า
Connect
M Connected
เอ บี เอส
เอ บี เอส
อ่า
ว้าวไปเลยก่อน
โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เจอกันใหม่ ครับ